อันนี้เนี่ยพี่ยังสงสัยอยู่ว่ามีใส่ชุดปกติแล้วหนึ่งเลยนะเหมือนกับเป็นเด็กวัยรุ่น
เมื่อมี ซึ่งดูแล้ว ว่าการใส่ชุดไม่ได้
อืม
นะครับ
ที่ไม่
พี่ตึงก็บอกว่า
คุยเรื่อง ประชาชนชื่นชมหมอไม่นิยมหมา
อืม <laughs> เดี๋ยวรอคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งตอนนี้เข้าใจว่าหลายท่านเนี่ยคงจะรออาจารย์อยู่ผมโฆษณาไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมาเจอกันประมาณนี้แหละประมาณ 11 โมงนะครับ
จ้ะ
หรือว่าอาจารย์จะเอาเลยก็ได้นะฮะแล้วแต่
ได้เลย
ได้เลยนะโอเค อ่า
คือจริงๆเนี่ย
อืม
เมื่อวาน พี่เนี่ยลุ้นตั้งแต่เช้า
ครับ
นะครับตอนเช้าพี่ลุ้นว่า หมอจะมากันกี่คน
อ่า
พอได้ข่าวว่า หมอเนี่ย นะครับ มากัน68 คนจาก
อืม
70แต่70เนี่ยเป็นคนอยู่ในคดีหนึ่ง ก็เลยต้องเหลือ69
ใช่ ใช่
ก็ มา68ก็แปลว่าขาด1คน
ครับ
ซึ่งในเวลานั้นพี่ไม่รู้ว่าเป็นใครแต่วันนี้รู้แล้วว่าเป็นปลัดกระทรวง
อ๋อ
เขามีตำแหน่งแห่งหน นะคะที่รัฐมนตรีสามารถจะทำอะไรกับเขาก็ได้
ใกล้ชิดกันซะด้วยนะ
ใช่เขาก็เลย ขาดประชุม
ครับ
นะครับ
อ๋อใช้คำว่าขาดประชุมเลยครับอาจารย์
เสร็จ เขาลาประชุมเขาลาประชุม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว
เขาลาประชุม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นที่มีข่าวลือว่าคนนั้นจะไม่มาคนนี้จะไม่มาพี่ก็เกิดความสบายใจขึ้น
ครับ ครับ
อ้าวมากันพร้อมเพรียงมาก
อ้าวเหรอ
จริงๆก็ในเมื่อลาประชุมเพียงคนเดียวเท่านั้นเอง
เออแสดงว่าตอนแรกเราก็ไม่มั่นใจใช่ไหมว่าจะมีคนถูกล็อบบี้
ไม่มั่นใจโอ้ยเพราะว่าพวกที่ชอบปล่อย fake news หรือชอบที่ใช้มโนเนี่ย
ครับ
ก็จะไปพูดต่างๆนานา
เออ
แม้แต่หมอทวีสินซึ่งเป็นผู้ซึ่งคนรักมากสมัยโควิดก็ไปกล่าวหาว่าเขาหวงตำแหน่งอธิบดีแล้วเขาจะไม่มา
<laughs>
คือจริงๆพี่ก็ไม่รู้คนพวกนั้นเนี่ยไปเอาอะไรที่ไหนมา
ครับ
มันเหมือนพูดจาให้สร้างความแตกแยกนะ
อืมอืมอืม
มันไม่ควรที่จะทำอย่างนั้น
ครับ
แต่เสร็จแล้วเขาก็มากันพร้อมเพรียง
ใช่ใช่
เมื่อพี่ลุ้นอันที่หนึ่งพี่สบายใจละ
ครับ
ต่อมาพี่ก็ติดตามว่าเขาจะประชุมอะไรกันยังไงออกก็ได้ข่าวว่า ลิ้วล้อของสทร.จะได้เข้าไปตอนเที่ยง15 นาที
อืมอืม
ให้มาคนเดียว ไม่ให้มีใครมาด้วยทั้งนั้น
ครับ
พี่ก็สบายใจอีกเปลาะหนึ่งโอ้ทางด้านแพทยสภาจุดยืนมั่นคงมาก คือไม่สยบยอมในฐานะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ว่าถ้าอยากจะมาเมื่อไหร่ยังไงแค่ไหนก็ได้หรือจะเอาใครมาด้วยก็ได้ไม่เลยเขากำหนดชัดเจน
ครับ
เที่ยงถึงเที่ยง15มาเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วก็มีการรายงานว่า เขาจะแถลงข่าว นะครับ ตอนเวลา 15 นาฬิกา
อ่า
ช่วงนั้นพี่กำลังอัดรายการ
อ๋อ
ก็ไม่ได้ฟังการแถลง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามพี่อัดรายการเสร็จประมาณใกล้ๆ 4 โมง
อืม
นะครับเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ในกลุ่ม production ทันทีที่พี่กล่าว ลาสวัสดีปั๊บ แค่นั้นเขาบอกว่าอาจารย์ข่าวดี แพทยสภายืนยันตามเดิมโอ้ยเรามีความสุขมาก
อ่า <laughs>
เสร็จแล้วพี่ก็รีบเช็ค Facebook ทันทีว่ามีใครวิพากษ์วิจารณ์อะไรยังไงบ้างไหม
ครับ อืม
สิ่งที่พี่ดีใจก็คือเลขที่ออก
เลขที่ออกอืม
67 65 65
โอ้โหมันเกินเยอะนะอาจารย์
โอ้ยเราต้องการ47
เกือบ 100% นะ อ่า เกินไป20กว่า
ใช่ จาก68ที่มีสิทธิ์ออกเสียง
ครับ
หมอผู้หญิงได้6โดน67
อืม
ไม่ออกเสียงเพียง1คน ซึ่งพี่ว่าตอนนี้ผู้คนกำลังไล่ตามอยู่นะเป็นใคร
<laughs>
เสร็จแล้วหมอ2คนนั้นเนี่ยตอนนี้พี่ยังสับสนอยู่นะ ว่า 65 65เท่ากันหรือ64
ครับ
65เพราะว่าข่าวไม่ตรงกัน
อืม อ๋อ
ข่าวใน Facebook เป็น65 65เท่ากัน
ครับ
แต่ข่าวในทีวีเป็น64 65
อืมต่างกันเล็กน้อย
แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็น64เราก็อยากจะรู้ว่า4คนเป็นใคร
อ่า
ถ้าเป็น65เราก็อยากจะรู้3คนเป็นใครแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่เปิดเผย
อืมครับ
ติดตาม Facebook ต่อไป ไปเจอคำสัมภาษณ์ของคนวีโต้ค่ะ
<laughs>
โอ้ย
ต้อง นิ่งๆก่อนว่าอาจารย์อย่าเพิ่งพูดทั้งหมดเดี๋ยวคนจะเคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้งเนี่ย
<laughs> ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ไปหาว่าหมอเนี่ย เขาคงอ่านคำวีโต้ไม่ครบ
อืม
จึงได้ยืนยันมติเดิมไม่เปลี่ยนแปลงถ้าได้อ่านเหตุผลการวีโต้ของเขาผลอาจจะไม่ออกมาอย่างนี้
อ่าครับ
หลายคนก็บอกนี่คุณมัวไปดูเรื่องที่เขาไปโห่ฮาคุณอยู่ที่ หน้าแพทยสภาหรือเปล่า
อ่า
คุณเลยลืมดูตอนที่หมอเขาแถลง
อ๋อ
หมอเขาบอกเลยเขาเอาประเด็นต่างๆที่คุณ วีโต้มา แล้วเขาก็แย้งทีละประเด็นประเด็นประเด็น แล้วจะบอกว่าเขาอ่านไม่ทันเหรอ เฮ้ยคุณดูถูกสติปัญญาไม่ใช่หมอธรรมดานะ
อาจารย์หมอนะ
อาจารย์หมอและอาจารย์ของอาจารย์หมออ่ะอย่างนี้
ใช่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 
ถ้าเป็นหนังจีนก็อาจารย์ปู่ละไม่ใช่อาจารย์พ่อ
ครับ
คุณไปดูถูกสติปัญญาเขาได้อย่างไร แล้วคุณก็ไม่ติดตามที่เขาแถลง
อืม อืม
เพราะในการแถลงเขาเทียบให้ดูเลยว่าประเด็นแย้งคืออะไรอะไรต่างๆนานาสารพัน
อืม
ซึ่งสรุปได้ว่า แพทย์เขาคุยกันเรื่องจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ
ครับ
แต่คุณไปเอาเรื่องกฎหมายเข้ามา
คนละเรื่องเลย
ก็มันผิดตั้งแต่คุณตั้งที่ปรึกษา10 คนเป็นนักกฎหมาย8เป็นหมอ2อ่ะ
อ้าว <laughs> จุดเริ่มต้น
แพทย์เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับกฎหมายเลยนะ
ใช่ครับ
เขาไม่มีการเอ่ยมาตราใดเลยนะ
อืม
แล้วเขาไม่เอ่ยถึงสทรนายคุณด้วยนะ
ใช่
เขาพูดถึงแพทย์
เท่านั้นนะอาจารย์
ที่ดูแลรักษา อาการของสทร
ครับ
ว่าการใส่วัยรุ่น
ครับ
ที่ไม่
นิดหนึ่งเธอบอกว่าอย่างนี้